ดวงชะตาของคุณให้ไปในทิศทางที่ดีนะคะ ใบแรกมรดก ใบที่สองนะคะ ความสมหวังอันนี้ก็คือแบบ เหมือนตะไคร่เลยเนาะไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินชัดเจน แล้วก็ใบที่3ค่ะ ระเบียบวินัยอันนี้อ่านรวมแล้วนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ไพ่เขาแนะนำคุณว่า ความกตัญญูเนี่ยจะทำให้คุณเน่ยเป็นคนที่มีความเจริญก้าวหน้าไม่ล้ม ความกตัญญูที่มีต่อพ่อแม่ ความกตัญญูที่มีต่อครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ แล้วก็เข้าในเรื่องของความเชื่อนิดนึงนะคะว่าไพ่บอกว่าก่อนที่คุณจะไปบูชาอะไรไปบูชาที่ไหนเนี่ย บูชาเกี่ยวกับ ต้องมีการกราบไหว้สักการะบูชาการดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายบรรพชน สายบรรพบุรุษ สิ่งที่นับถือสืบทอดสืบต่อกันมาจากบรรพบุรุษบรรพชนเนี่ยให้ดีก่อนแล้วค่อย แล้วอยากจะไปบูชาที่ไหน ไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์อื่นท่านอื่นก็สามารถทำได้ แต่เอาตรงนี้ให้ดีก่อน เพราะไม่งั้นน่ะคุณจะติดนะ มันจะขัดนะคะ คือบางคนเนี่ยเขาก็มีการนับถือสืบต่อกันมาใช่ไหมตามสายบรรพบุรุษบรรพชนสายครอบครัวอะไรแบบนี้มีการสืบเชื้อสายกันมา แต่ถ้าคุณคือคนที่ไม่ได้มีตรงนี้ก็จะเป็นการเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามวาระตามโอกาสต่างๆ อย่างเช่น วันสงกรานต์วันเชงเม้งตรุษจีน ปีใหม่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็หาโอกาสไหว้ศาลหลักเมืองสักหน่อย คือคนวันเสาร์เนาะก็เลข7ก็มีความสัมพันธ์กับอะไรที่เป็นแบบคู่บ้านคู่เมือง เป็นเสาหลักเมือง เป็นศาลหลักเมือง เป็น ไปไหว้ศาลหลักเมือง แล้วก็เกี่ยวกับอนุสาวรีย์บุรพกษัตริย์ แล้วก็เกี่ยวกับอนุสาวรีย์วีรชน คู่บ้านคู่เมือง ประจำจังหวัดประจำท้องถิ่น ประจำภูมิลำเนาของคุณนะคะ ที่คุณอาศัยอยู่ หรือคุณมีโอกาสที่จะเดินทางผ่านไปทางไหนเนี่ย แล้วแบบเป็นปิ้งแบบอยากจะแวะอันเนี้ยแวะได้เลยนะคะ เพราะว่าท่านสื่อมาให้คุณแบบไปแวะไปกราบไหว้ไปบูชาไปขอพรเนาะ อันเนี้ยก็จะหนุนนำ ความมั่นคงให้กับคุณเลย คือเสาค้ำดวงของคุณเลยอะ่ะ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมีบุญสัมพันธ์อะไรกับ สิ่งเหล่านี้ที่พูดไปเป็นอย่างมาก แล้วถ้าถามว่าถ้าอยากจะมูอะไรที่เสริมดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของเงินเลยล่ะ เอาแบบเงินตรงๆเน้นๆ เด็กค่ะ เด็กให้คุณเลย ตาไข่นะ กุมารกุมารี ลักยมอะไรที่เป็นเด็กอันนี้คือขอเกี่ยวกับเรื่องของเงินได้เลย แต่ถ้าจะเอาแบบค้ำดวงชีวิตไปด้วยก็ตามที่บอกไปเมื่อสักครู่เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจกับช่องของแม่หมอด้วยนะคะ